ขี้อะไรอ่ะนางอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนางอยู่ไหนอ่ะไหนไฟส่องนางอยู่ไหน
นั่นฮะนั่นฮะไฟฮะไฟครับไฟครับ นั่งนั่งนั่งไหน
โอเคเยี่ยมเลยส่องได้ดีมากเลย
นั่งใส่นอ
เอายังยังเหรอ อยู่โน่นไงอยู่โน่นไง
อ่า อ่าดูจากลักษณะแล้วฮะ
ขี้อะไรพี่น้องเนี่ย
คือขึ้นมาก็ตั้งนานแล้วนะฮะมึงมาพูดกันตั้งนานแล้ว ยังนั่งนิ่งๆให้ผมดูลักษณะเลยเนี่ย
อ่า
ขี้เหนียว
ขี้เหนียว
ฮะ
รู้ได้ไงว่าขี้เหนียว
อะไรนะ
รู้ได้ไงว่าไก่เป็นคนขี้เหนียว
ทำให้ขี้เหนียวป่านเนี้ยติดมาแล้ว
ติดมาแล้ว
เออ ขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ยัง
นะ
ยัง
ยังอะไร
ยังอีก
ยังยังอีกยัง
ยังไม่รู้อีก โอ้โห อันนี้แซวเล่นนะอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยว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 ฮะเดี๋ยวฮะอะไรครับ อ่าอะไรนะ ผลละสองร้อย
เอามึงมาขายต่อแล้วเนี่ยเฮ้ย
กูถามคำเดียวใครได้ อ่า
เออ
ไม่กูแต่งตัวแบบนี้เอาผมอะไรเพราะใครได้
อืม
เมื่อกี้กูคุยกับไอ้คนขายพวงมาลัยแล้วบอกมันไม่แบ่ง มาลัยไม่รับครับรับเป็นเงินสดเช็คก็ไม่รับ
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคเดี๋ยวไปเช็คบิลเอานะเดี๋ยวไปขึ้นเงินเอา
ครับขอบคุณมากครับ ฮะ
นะอ่านี่แซวเล่นนะนี่คือนี่คือน้ำจิ้มของ
ครับ
ของทีมงานนี้นะฮะจะแสดงวันนี้มีอะไรมาแสดงครับ
ครับ ก็เป็นละครสั้นๆเล็กๆน้อย
เลยครับว่าจบไปแล้วสั้นๆเนี่ยเอาเอาสั้นๆเดี๋ยวโถ่เฮ้ยมึงจะแสดงยาวทำไม
ยัง จะ อันนั้นสั้นเกินโอ้
ได้ของแล้วกลับเลยไม่ต้องแสดงนะ
กลับเลยไหม สั้นไป
ถ้ากลับเลยเอาเอาซื้อรถเอาเงินไปซื้อตั๋วไป
อ่าไปกับ
ไปเลย
สุวรรณภูมิกรุงเทพ
อ้าวอ้าวอ้าวการแสดงเป็นไงว่าไป
บ้าเหรอ อ่า
เอามึงยังไม่แสดงมึงเหนื่อยเลย
เดี๋ยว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 
เอาเอาเมียมาเหรอ
ไหนก็ฮะเฮ็ดจังหยัง
เอา
เออ
จะบอกเขาว่าจะมาเป็นผู้จัดของผู้จัดการร้านยายต้องเป็นตลกจังสี่แต่
เอาเล่าอยู่หามึงเอ้ย
เอา
ว่าคืนบอว่าข่อยนี่สิอายเขาพ่อแม่
ก็มาเล่นตลก
ว่าย
ผู้คนเต็มร้านแต่ว่าคืนบอ
เล่นผัวเมียกันค่อยๆคุยกันเออ
อายก็หักเจ้า มึงจะขำทำไม
พ่อแม่ข่อยเขาสิคิดจังไหนอาจจะบอกเขาว่า
เออ
เดี๋ยว
จะมาเป็นผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงหายใจไม่ได้พูดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ เนื้อแน่น
เดี๋ยวนะมึงเรียนโรงเรียนกันได้ไหม สมยังไงไม่รู้
ฮะ
ตกลงเรียนที่เดียวกันไหม
เรียนที่เดียวกันแต่ว่าคนละชั้น
เลย โอ้ยเหมือนดาวมหาลัยนี่เหมือนประถมยังไงไม่รู้
เดี๋ยว
พ่อแม่จะบอกเขาว่าจังไหนจะบอกว่าจะมาเป็นผู้จัดการร้านเงิน
ฮะ ก็เขา
เออ
ก็เขาไม่ให้กูเป็น
ไปแต่ง
เออ บังคับ
ไปหยังมาเป็นตลกจังซี่เอาฮะ
เออทำไมเป็นคนอย่างนี้
ฮะ
ไม่มีจะกิน
จะมาขอไปเห็นหยังคอยนั่งขายเจ้าทุกมือจะไม่มีหลายเดือนแต่ใส่เงินค่าดอกจักบาทจะไปแต่งหอยหันจักบาทฮะ
มาโกหกฉันทำไม เออ เงินจะไปแต่งอยู่ไหนเงินจะไปแต่งเขา
ฮะค่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
ดอกหันจักบาท
เดี๋ยว เดี๋ยวใครเป็นเมียกูนะ
กูเป็นเมียมึ มามันมาอยู่ก็ต้องแปลให้ฟัง
ตอนแรกจะเจอจังไหน
เออ
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดโลด
เออโอ้ยอายเอ้ย
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีเนี่ย้
โอ
อีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยชีวิตจริง
ย ไอ้นี่
มันต้องให้เงินผัวมันแน่ๆรู้สึก
ดีแล้วมึงได้เราบุญแล้วอันนี้มันเอาเงินไป กินได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะครับโทษนะพี่วันหลังเอาน้ำแข็งมาเอาก้อนเออมา
เออ เอาเอาอย่างนี้ก่อนมั้งให้เขาแสดงก่อนเดี๋ยวมันก็ให้น้ำให้กับข้าวกับปลาครับ
วันหลังเอาน้ำแข็ง
มันนี้มันขาดตอน
วันหลังเอาน้ำแข็งมาน้ำแข็งก้อนเล็กๆหน่อยดิมันก็เอาน้ำแข็งก้อนใหญ่มาบ้าป่ะ
เออเออเออ เอาไปก่อน เอาแล้วกูอีกแล้ว
กูกินไม่ได้
กูอีกแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่คิดทำอะไร
ทุบน้ำแข็ง
เฮ้ย
นะ
งานนี้กูไม่ได้คุยกับมึง เอาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปงานนู้นเดี๋ยวกูค่อยว่ากัน
ฉะนั้นกูกินเอง
เอ๊ะไม่คุยกันเลย
โทษนะครับ อ่าใครเป็นคนสั่งน้ำแข็งร้านนี้ กรุณาเอาก้อนกลมๆนะครับก้อนเหลี่ยมไม่เอาบาดปากฮะ
อ่า
แต่เมื่อวานข่อยมาจะยังปากไม่บอก
เดี๋ยวจบอีก
เอาเดี๋ยวเขารอเขารอชมอยู่ว่ามันจบแล้วมันจะแสดงอะไร
อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่า
ข่อยว่าเอาแล้วของตัวนี้
เออมึงเอาไป
ของตลกข่อยว่าเอา มันบ่มีค่าอย่างเลยสำหรับข่อย
เออเอาไปของอะไรซื้อมาจากเขาเนี่ยเฮ้ย
แม่งแดกหมดก็มาให้กู เดี๋ยว
ดูดิ นี่แต่ของเหลือๆเนี่ย
ไม่ มันแทบจะไม่เหลืออะไรเลย
ไปยืมหลังเวทีมา พอพอแต่ว่าข่อยว่าต้องมาบอกกันอีกแล้วเอาโต๊ะกันซ้ำ
เออ
จะไปใส่ก็ไปโลดไป
ไปไปไป เลิกกันซะซะ
ไป ห่วย
ถ้าต้องง้อข่อยตัว
ไม่งอ หล่อเลือกได้
ไปแต่ว่าข่อยโต๊ะกันซ้ำนี่ว่าต้องมาบอกกันแล้วไปเลย
ไปเลย ก็ไม่งอกันวะ
ไปไหนน้องบันเนี่ย
เป็นสาวตั้งหลายคน
สุดคนเฮา